นี่ต้นอะไรอ่ะ
นี่ก็คือกุหลาบหินไงแม่
แล้วนั่นต้นอะไรอ่ะ
อันนั้นก็กุหลาบหิน
แล้วต้นนู้นล่ะต้นอะไรอ่ะ
นี่ก็กุหลาบหินเหมือนกันแม่ มันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ
แล้วนี่ต้นอะไรอ่ะ
แม่ หนูก็บอกแล้วไงว่ามันคือกุหลาบหินน่ะ นี่แม่จะกวนประสาทหนูใช่ไหมเนี่ย พี่นุ้ย แม่หายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ หาไม่เจอเลย
เธอหาดูดีหรือยัง
ฉันหาจนจะทั่วบ้านแล้วอ่ะพี่ ไม่เห็นเลย
ป้าเดี๋ยวพี่ไปช่วยหา
แม่ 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 ไปอยู่ไหนเนี่ย
แม่ แม่
ไปอยู่ที่ไหนของเขานะเนี่ย พี่ เจอแม่ไหม
ไม่เจอเลยอ่ะ
งั้นเราไปแจ้งตำรวจกันไหม
ใจเย็นๆก่อนนะ แม่อะอาจจะเดินเล่นอยู่แถวนี้ก็ได้
แม่ แม่ หายไปไหนมา ออกไปข้างนอกมันอันตรายรู้ไหม
นี่อมยิ้มลูก จะได้อารมณ์ดี แม่ขอโทษนะลูก เราดีกันนะ นะลูกนะ
หนูชอบลูกอมแม่มากที่สุดเลยค่ะ
จ้ะลูก
แม่คะนี่ต้นอะไรเหรอคะ
อันนี้ต้นเฟิร์นจ้า
แล้วต้นพวกนี้เหรอคะ
อันนี้คือลิ้นมังกร
นี่เหรอคะ
อันนี้เป็นกวักมรกตจ้า
แล้วสูงๆนั้นคืออะไรคะ
อันนี้เป็นต้นบอนกระดาษค่ะ
แล้วอันนี้ล่ะคะ
อันนี้ต้นฟิโลเดนดรอนจ้า
ฮะ อะไรนะคะ
ฟิโลเดนดรอนจ้า
พี่โรเดดอนคืออะไรคะ
ฟิโลเดนดรอนจ้า พูดใหม่สิ พูดใหม่สิ
พี่โรเดดอนค่ะ
แม่
บางคนอาจจะเคยรำคาญ หงุดหงิด กับคำถามจากพ่อแม่ซ้ำไปซ้ำมา ท่านไม่ได้จงใจทำให้เรารำคาญหรอก ด้วยความแก่ชราขึ้น เป็นธรรมดาที่ท่านอาจจะหลงลืมไปบ้าง ขอให้ใช้ความอดทน พูดคุยกับท่านดีๆ เพราะเราไม่รู้หรอกว่า ท่านจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหน